สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนโหลดเกม Infinite Stratos แนว H-game RPG นะ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ลองไปโหลดเล่นกันได้นะ ส่วนเครดิตก็นี่ครับ ก็ขอบคุณสำหรับเกมดีๆที่เอามาแบ่งปันกันนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เรากดลิงก์ที่ผมให้ไปแล้วนะ ก็ลองอ่านก่อนนะครับ วิธีลงเกมกับวิธีการเล่นนะครับ แล้วเลื่อนลงมาข้างล่าง แล้วก็จะมีที่ให้ดาวน์โหลดอยู่นะ ก็กดไปเลยนะครับ แล้วมันก็จะได้อย่างนี้นะครับ อ่า มันจะได้อย่างนี้นะครับ ก็กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ แล้วก็เลือกเลือกว่าจะลงที่ไหนนะครับ โอเคครับ สำหรับถ้าลงมาแล้วนะ มันก็จะได้อย่างนี้นะครับ ก็ ก็ติดตั้ง ก็ติดตั้งนะครับ แต่ว่ามันจะมีปัญหาอย่างอื่นนะ มันจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะ คือไม่สามารถติดตั้งได้นะครับ ก็ ทำไมถึงไม่สามารถลงได้นะครับ ก็ ถ้า ถ้าเปลี่ยนเป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วมันก็จะลงได้นะครับ แล้วเราก็ต้องไปที่เปลี่ยนภาษานะครับ นี่เราจะสังเกตเห็นว่ามันเป็นภาษาไทยนะฮะ เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นภาษาญี่ปุ่นก่อนนะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวเลือกภาษาญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็รีสตาร์ทคอมหนึ่งครั้งนะครับ นี่ครับ Japan ฮะ กดโอเคครับ แล้วก็มันจะมีรีสตาร์ทนะฮะ ก็กดไปเลยนะครับ จากนั้นคอมของเราก็จะรีสตาร์ทนะฮะ แล้วก็พอรีสตาร์ทเสร็จ แล้วเราก็ต้องไปติดตั้งใหม่นะฮะ ที่ไฟล์ที่เราติดตั้งไว้นะฮะ ไดรฟ์ที่เราติดตั้งไว้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูนะฮะ โอเคครับ หลังจากที่เราเอ่อรีสตาร์ทเครื่องเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไป ไปที่เราดาวน์โหลดเอาไว้นะครับ ไปที่เราเออเซฟเอาไว้อะเซฟตัวเกมไว้นะครับ โอเคครับ ตรงนี้นะ ไปที่เดิมนะครับ นี่สังเกตดูนะครับว่าเราจะเปลี่ยนเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ นี่เป็นญี่ปุ่นแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Japan นะ โอเค ก็ ก็หาที่ลงครับ ลงเดสก์ท็อปนะฮะ เดี๋ยวผมจะลงเดสก์ท็อปนะครับ ก็ลงเรียบร้อยแล้วครับ เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับ ก็เนี่ย ก็เวลาจะเปิดเล่นนะ ก็ เปิดเลยนะ มันก็จะเล่นได้นะครับ พอเปลี่ยนกลับเสร็จแล้วมาเล่นอีกมันก็มันเล่นได้ครับ แต่ว่ามันจะเป็น ภาษา ตรงนี้มันจะเป็นภาษาแบบ อ่านไม่ออกนะ โอเคครับผมสำหรับคนที่โหลดไม่ได้หรือว่าลงไม่ได้ยังไงก็ เขียนมาใต้คลิปเลยนะ เดี๋ยวผมก็จะไปตอบให้นะครับ ถ้าผมมีเวลานะครับ แล้วเข้าตัวเกมนะฮะ จะเป็นรูปไอคอนม้านะฮะ เขียนว่าเกมนะครับ ก็เข้าไปเลยตรงนี้นะฮะ มันจะเข้าเกมได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ